ข้อ 23 เขาให้สมการมา 2 สมการ เราก็จะใช้วิธีแก้ระบบสมการคล้ายๆกับแบบที่เราทำเมื่อก่อนนะ ก็ให้ตัวนี้เป็นสมการที่ 1 แล้วก็ให้ตัวนี้เป็นสมการที่ 2 ก็จะเห็นว่าถ้าเราเอา 2 คูณตัวนี้แล้วเอามาบวกกับตัวนี้ b จะหักหายกันไปได้นะ ก็เอาสมการที่ 1 มาคูณ 2 ก็ 2a ก็จะกลายเป็น 4a b ก็เป็น 2b เอา 2 คูณตัวนี้ก็จะกลายเป็นตัวนี้นะ เสร็จแล้วก็เอาสมการที่ 2 กับ 3 มาบวกกัน 2b กับลบ 2b เนี่ยก็จะหักกันไป a บวก 4a ก็จะกลายเป็น 5a นะ แล้วก็ 2 ตัวนี้รวมกันก็จะกลายเป็นตัวนี้ ย้าย 5 ไปหารก็จะได้ a เท่ากับตัวนี้นะ พอได้ a ก็เอา a ลงไปแทนตรงนี้ก็ได้นะ ก็จะได้แบบนี้ ก็ย้ายเมทริกซ์อันเนี้ยไปลบ ก็จะกลายเป็นแบบนี้ ย้าย 2 ไปหารก็จะได้ b เท่ากับตัวนี้นะ ข้อนี้เขาถาม ab inverse เท่ากับเท่าไหร่ ก็เอา a กับ b ที่ได้เนี่ยมาคูณกัน คูณเมทริกซ์ตรงนี้ออกมาจะได้ผลคูณเท่ากับเท่านี้นะ แล้วก็หา inverse ของตัวนี้ก็ต้องใช้สูตร 1 ส่วน det คูณด้วยสลับ 2 ตัวนี้ แล้วก็เติมลบเข้าไปที่ 2 ตัวนี้ ก็จะได้แบบนี้นะ ข้างล่างเนี่ยคิดเลขออกมาจะได้ลบ4กระจายลบ4เข้าไปหาร ก็จะได้ ab inverse ก็คือตัวนี้นะ เพราะฉะนั้นข้อนี้คำตอบก็คือข้อ 4